แอสตัน วิลล่าบรรลุข้อตกลงอเล็กซ์ โมเรโน่แบ็กซ้ายของเรอัล เบติส สโมสรแอสตัน วิลล่าบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับอเล็กซ์ โมเรโน่แบ็กซ้ายชาวสเปนจากสโมสรเรอัล เบติสด้วยค่าตัว สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ โดยโมเรโน่ในวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นผู้เล่นคนแรกของอูไน เอเมรี่กุนซือแอสตัน วิลล่าคนปัจจุบัน ก่อนหน้านี้อเล็กซ์ โมเรโน่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมนอตติงแฮม ฟอเรสต์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยตัวนักเตะทำผลงานกับต้นสังกัดเรอัล เบติสได้อย่างยอดเยี่ยม โดยลงแข่งขันเกือบทุกนัดยกเว้นเพียงนัดเดียวในฤดูกาลนี้เท่านั้น ด้านอูไน เอเมรี่นายใหญ่แอสตัน วิลล่ากล่าวถึงอเล็กซ์ โมเรโน่ว่า โมเรโน่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถช่วยทีมของเราได้ เขาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายลำดับต้นๆของลาลีกาสเปนในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมา และเราดีใจที่ได้เขามา สำหรับอเล็กซ์ โมเรโน่เข้าร่วมทีมเรอัล เบติสในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเก้า และลงเล่นช่วยต้นสังกัดไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด อีกทั้งช่วยสโมสรคว้าแชมป์โกปาเดลเรย์ได้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ปัจจุบันแอสตัน วิลล่าอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ในพรีเมียร์ลีกและตกรอบ เอฟ เอ คัพเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังพ่ายแพ้ทีมในลีกทูอย่างสตีเวนิจ